การทำหมันนะคะ นอกจากจะเป็นการควบคุมประชากรในสัตว์เลี้ยงแล้วยังมีประโยชน์อีกมากมายนะคะ เช่นการที่การทำหมันช่วยให้ลดโอกาสการเกิดโรคของระบบสืบพันธุ์ได้ ได้แก่ มะเร็งเต้านม มดลูกอักเสบ มะเร็งที่ลูกอัณฑะหรือเนื้องอกในต่อมลูกหมากต่างๆนะคะ การทำหมันยังช่วยลดความเครียดในขณะที่สัตว์แสดงอาการเป็นสัดได้ สุนัขแมวบางตัวเนี่ยขับถ่ายไม่เป็นที่ หรือว่าแสดงอาการป่วยขณะที่เป็นสัดนะคะ ก็จะช่วยลดโอกาสการเกิดโรคเหล่านี้ได้นะคะ นอกจากนี้นะคะ เราพบว่าการทำหมันยังช่วยลดพฤติกรรมความก้าวร้าวที่เกิดจากฮอร์โมนเพศได้ และสุดท้ายนะคะ ผลการวิจัยพบว่าการทำหมันช่วยยืดอายุขัยของสัตว์เลี้ยงทำให้มีอายุที่ยืนยาวมากขึ้นและโอกาสการสัมผัสเชื้อโรคต่างๆลดลง ถ้าทุกท่านอยากรู้นะคะว่าการทำหมันต้องเตรียมตัวยังไง หรือว่ามีความเสี่ยงมากน้อยแค่ไหนนะคะ โปรดติดตามในคลิปถัดไปของหมอได้เลยนะคะ